สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีน ทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีมีนนะ กำลังจะเกิดข่าวดีอะไรขึ้นกับชาวราศีมีน อีกไม่กี่วันจะสิ้นเดือนตุลาคมแล้ว ชาวราศีมีน คุณกำลังได้รับข่าวดีอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอพลังงานชาวราศีมีน ทุกท่านเลย ข่าวดีข่าวเซอร์ไพรส์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนค่ะ Energy ของคุณใบแรกเลย Seven of Cups นี่คือพลังงานแห่ง ธาตุน้ำโดยตรงเลยทีเดียวของคุณ เชื่อว่า คุณกำลังรอความฝันนะคะ รอความฝันที่ให้กลายเป็นจริง ไม่ว่าความฝันของคุณนั้นจะคืออะไร จงมีพลังมีความฝันกับตัวคุณเอง มีโครงสร้างแห่งความฝันและไปให้ถึงความมุ่งมั่นความจริงจังความฝันไลฟ์สไตล์ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังไขว่คว้าสิ่งที่คุณรอคอย คุณกำลังที่จะไขว่คว้าความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ถ้าคุณไม่เติมเต็มความฝันของตัวเองในวันนี้ คุณจะไม่มีแรงไม่มีพลังเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่คุณจะมีแรงมีพลัง เพราะความฝันของคุณกำลังจะกลายเป็นจริง หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าฝันรู้สึกสัมผัสกับอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ หรือว่าคุณกำลัง รู้สึกว่าตัวเองมีเสน่ห์ในช่วงนี้ มีพลังมีเสน่ห์มี อารมณ์ดีนะคะ บางอย่างเกิดขึ้นในใจของตัวคุณเอง หรือว่าคุณกำลังที่จะมี บางสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ยมันถึงเวลาแล้วนะที่เราจะปรับเปลี่ยนกับอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง มันถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ตัดสินใจหรือว่าให้เราเลือกในหนทางที่เราชอบจริงๆมันอาจจะเป็นบางอย่างที่เรารู้สึกรอคอยมานานแสนนานแล้วนะ เราน่าจะทำให้มันเกิดขึ้นจริง ในปีหน้าไหม ในเดือนหน้าไหม หรือว่าในสิ้นปีนี้เราจะเคลียร์อะไรบางสิ่งอย่างเก่าๆ เพื่อที่จะเติมอะไรใหม่ๆในชีวิต เพื่อที่จะตามหาความฝันหรือว่าคุณกำลังค้นหาตัวตนของคุณเจอ เพราะว่าความสุขของคุณ สิ่งใดที่ทำให้คุณมีความสุข สิ่งใดที่ทำมาจาก energy ของคุณ ความสวย ความมีเสน่ห์ หรือว่าความสุขจริงๆ พรสวรรค์ หรือว่าสิ่งที่คุณเสาะแสวงหา จะทำให้คุณรู้สึก เป็นตัวตนของคุณ จะทำให้คุณได้ความสำเร็จในสิ่งสิ่งนั้น ออก คือสิ่งสิ่งนั้นน่ะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณมีความสุข สิ่งที่คุณชอบความเป็นสีสัน สิ่งที่คุณชอบมีไอเดียบางอย่างในตัวเอง มันทำให้ คุณได้ค้นหาตัวตนอีกมุมหนึ่งของคุณเจอ หรือว่าทำให้คุณได้ค้นหาความฝันลึกๆที่คุณลืมไปแล้วอะค่ะ รู้สึกแบบนั้น นี่แหละค่ะ energy ของชาวราศีมีน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังใช้ความฝันของคุณ ความสุขของคุณ เดินหน้าก้าวสู่เรื่องของการงานของคุณ คุณกำลังมีอะไรใหม่ๆเข้ามาหาคุณ Queen of Swords คุณกำลังตัดสินใจ คุณกำลังได้ตัดสินใจ กับการเดินทาง ชีวิตใหม่ การเปลี่ยนแปลง สิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น งานของคุณกำลังที่จะไปได้ดี แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะมุ่งมั่นหางานใหม่ คุณสามารถที่จะทำได้ คุณมั่นใจในตัวเอง จงมั่นใจในตัวเอง จงตัดสินใจเด็ดขาด จริงจัง ใส่ใจทุกรายละเอียด ใส่ใจทุกอย่างในชีวิตของคุณ และ คุณกำลังที่จะได้ใช้ความสามารถของคุณในการที่คุณจะได้ เปลี่ยน ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่า ได้ทำสิ่งที่คุณอยากทำอาจจะเป็น ธุรกิจเล็กๆอาจจะเป็นร้านเล็กๆบางอย่างที่คุณกำลังสร้างที่คุณอยากที่จะทำก็ได้ความฝันของคุณ เพราะฉะนั้นไลฟ์สไตล์ของคุณเป็นยังไงมันกำลังตอบโจทย์ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ โดดเด่นมากในการตัดสินใจ อะไรที่คุณรู้สึกว่าจะต้องโฟกัสก่อนได้เลย ถ้าอะไรที่รู้สึกว่าลังเล ถ้าอะไรรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ จงทำให้เป็นความฝันของคุณ และดึงพลังของคุณขึ้นมาให้จับต้องให้ได้ทำให้ได้สู้ให้ได้ฮึบให้ได้ King of Swords Two of Pentacles Five of Swords เพราะว่าคุณกำลังข่มอารมณ์ของตัวคุณเองเพราะว่าคุณมีอารมณ์ความฝันอันยิ่งใหญ่ที่จะไปสู่ความสำเร็จแต่คุณกำลังวางแผนอย่างจริงจังกับตัวเองว่าคุณจะต้องวันนี้ต้องทำแบบนี้วันนี้ต้องลงเวลาฉันจะทำงานเวลานี้ฉันจะอ่านหนังสือเวลานี้หรือว่าคุณกำลังทำอะไรบางอย่างด้วยการคิดการวางแผนแบบ step by step ของชีวิตเพราะว่าชีวิตมีความเสี่ยง ชีวิตมีเรื่องอะไรบางเรื่องที่เราไม่สามารถ control ได้ทุกอย่างแต่สิ่งที่เราจะทำได้คือการ control ตัวเองการมีสติกับตัวเองการตั้งใจที่จะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จให้ได้และการตัดสินใจในบางอย่างอย่างตรงไปตรงมา จะทำให้คุณได้ เดินหน้าไปสู่แสงสว่างในชีวิตโอกาสใหม่ๆแห่งการทำงานทำเงินโอกาสใหม่ๆของ connection ใหม่สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณ และการที่คุณรู้สึกว่า ใจเย็นเข้าไว้นิ่งเข้าไว้ความสำเร็จอยู่ไม่ไกล คุณกำลังที่จะได้ปลดล็อกปล่อยวางกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เกิดอุปสรรคในชีวิต และความใจเย็นของคุณจะทำให้คุณได้รู้สึกว่าคลายกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดในเรื่องของอารมณ์เกิดขึ้น นะคะ บางอย่างอาจจะยังไม่เป็นดั่งใจเราแต่ว่ามันกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เพราะว่าชีวิตของเราจะต้องเดินไปอย่างระมัดระวังคุณจะต้องระมัดระวังในการวางแผนในการตัดสินใจแล้วก็ในเรื่องของการวางแผนสำรองในชีวิต เพราะว่าเรื่องราวอนาคตมีสิ่งที่คุณไม่คาดคิดเกิดขึ้นเสมอ ถ้าคุณรู้สึกว่าอึดอัดบางอย่างในใจ อาจจะหาที่ปรึกษา กับเพื่อนนะคะ กับคนที่ energy เดียวกันกับคุณ ชาวราศีมีน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นจงชัดเจนในตัวเอง ว้าว เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นคะ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น The Chariot โอ้ เยอะไปนะคะ เยอะมากจริงๆทุกคน ขอใหม่ละกันนะคะ ราศีมีน ถ้าใช่ออกมาอีก สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Six Six of Wands Hermit ค่ะ คุณกำลังได้รับชัยชนะ เรียกได้ว่าคุณอาจจะฟาดฟันความสำเร็จของคุณด้วยความสามารถของคุณ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่กำลังจะเติบโต ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น บางอย่างที่คุณต้องอดใจรอนิดหนึ่ง ขออีกสักหน่อยค่ะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The World และก็ The Wheel of Fortune นี่คือความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Six of Wands คุณรู้ไหมว่า ความฝันที่คุณ คิดถึงที่คุณรู้สึกอยากจะไปให้ถึงนั้น คุณตั้งใจมากๆ คุณมั่นใจในตัวเองมากๆ ทั้งความสามารถของคุณอย่างที่บอกความสามารถสิ่งพิเศษที่คุณมี คุณกำลัง balance ตัวคุณเอง คุณกำลังที่จะ เข้มแข็งใจเด็ดเดี่ยว สู้มันให้ได้ แล้วคุณจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนั่นก็คือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานกำลังเกิดขึ้น แม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าพยายามหลายครั้งหลายคราหรือว่าพยายามมาหลายปีมากๆ ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้น หรือคุณอาจจะเสาะแสวงหางานใหม่ คุณกำลังได้รับชัยชนะ คุณกำลังได้รับคำตอบ อาจจะมีใครเข้ามาทำให้คุณได้งานใหม่ก็ได้เช่นกันนะคะ และบางสิ่งบางอย่างที่คุณตามหา บอกเลยค่ะว่านี่คือสัญญาณบางอย่างที่คุณไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นกับคุณ นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่คุณเสาะแสวงหาทักษะของคุณ ความสามารถของคุณ ทั้งพรสวรรค์พรแสวง เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อมั่น ในความรู้ความสามารถของคุณ คุณอาจจะเป็นระดับครูบาอาจารย์ หรือว่ากำลังเปลี่ยนแปลงคุณวุฒิวัยวุฒิ หรือว่ากำลังเรียนต่อระดับด็อกเตอร์ หรือว่าคุณกำลังพัฒนาคุณวุฒิวัยวุฒิ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่คุณเสาะแสวงหาคุณวุฒิวัยวุฒิ แล้วก็ สิ่งที่คุณกำลังที่จะ ศึกษาหาความรู้หรือว่าเพิ่มเติมอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง จะทำให้คุณได้ เปลี่ยนแปลงความสำเร็จ จะทำให้คุณได้พบเจอการเปลี่ยนแปลงก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ๆ อย่างที่คุณไม่เคยเป็น เช่นคุณอาจจะรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วมั้งที่คุณจะรู้สึกอยากที่จะสอบแบบนี้สอบแข่งขันอะไรบางอย่างกับตัวเอง คุณอาจจะสอบและแข่งขันได้ แล้วก็ได้เป็น ระดับผู้นำได้เป็นบุคคลที่ทรงคุณวุฒิวัยวุฒิแบบนั้นก็ได้ หรือว่ากำลังที่จะได้โยกย้ายไปสู่ตำแหน่งหน้าที่การงานในด้านสายต่างประเทศ หรือว่าได้โยกย้ายไปสู่งานใหม่ตำแหน่งใหม่ในด้านต่างประเทศ หรือบางอย่างกำลังดึงให้คุณได้ลงทุนธุรกิจ หรือว่าทำอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องของต่างประเทศ หรือว่าบางอย่างที่กำลังให้คุณได้ตระหนักได้ตื่นรู้กับอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิต เพราะคุณอดใจรอ คุณอดทนรอมากๆ กับความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะคุณกำลังไขว่คว้าความฝัน อดใจ อดใจสู้ อดใจลุย แล้วก็อย่าลืมที่จะไม่อยู่นิ่งๆกับที่ คือคุณต้องมี plan มีเป้าหมายความฝันของคุณ โครงสร้างของคุณ คุณอยากเดินทางท่องเที่ยวรอบโลก คุณอยากที่จะไปดิสนีย์แลนด์ คุณอยากจะไปไหน คุณสามารถที่จะไปได้ คุณสามารถที่จะมีชีวิตที่อิสระ freedom ได้ ความฝันของคุณนะคะ มันยิ่งใหญ่มากๆเลย และก็ อย่าเพิ่งท้อในความฝันของคุณ คุณสามารถทำได้ คุณสามารถเก็บสร้างสมประสบการณ์ความฝันของคุณ แล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ และ The Wheel of Fortune จังหวะช่วงชีวิตของคุณบางอย่าง ในเร็วๆนี้ หรือว่าในช่วงต้นปี ปีใหม่ หรือปีหน้า หรือว่าการหมุนเวียน timing จังหวะของชีวิตของคุณกำลังทำให้คุณได้ไขว่คว้าพลิก โชคชะตาจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากที่คุณพยายามมันหนักหน่วงมากๆแล้วในชีวิต มันกำลังจะเกิดผลลัพธ์ที่วิเศษที่สุดเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่านี่คือพลังงานอันยิ่งใหญ่ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Wheel of Fortune แล้วก็ The World โชคชะตาพลิกผันยังไม่คาดคิดคาดฝันจะเกิดขึ้นเรื่องราวอะไรที่คุณไม่เคยได้เจอ หรือว่าเรื่องราวอะไรที่คุณฝันไว้อะค่ะ แล้วคุณทุ่มเต็มที่เลย คุณวางแผนคุณทุ่มเต็มที่ คุณข่มอารมณ์ของตัวเอง คุณศึกษาหาความรู้ คุณ ใช้ความสามารถของคุณทั้งพรสวรรค์พรแสวง สู้แล้วก็ลุยเต็มที่ คุณกำลังได้ผลลัพธ์อย่างไม่น่าเชื่อ อาจจะได้ชีวิตที่อิสระในทุกด้าน หรือว่าอาจจะได้แบบเดินทางท่องเที่ยวรอบโลก หรือว่าอาจจะได้แบบไปสู่หน้าที่การงานที่คุณรู้สึกว่าเป็นอิสรภาพจริงๆ แล้วก็มีความสุขไลฟ์สไตล์อย่างที่คุณต้องการ เพราะคุณไม่ยอมแพ้ Three of Wands คุณกำลังสู้ คุณกำลังลุยกับชีวิตอยู่ ความมุ่งมั่นและ แล้วสิ่งที่คุณรอกำลังที่จะสำเร็จมากๆเลย นี่คือเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อมากๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ เพราะว่าตอนนี้คุณกำลังมีความฝันอันยิ่งใหญ่ที่จะไปต่อและประสบความสำเร็จให้ได้ ขอคำตอบ ของชาวราศีมีน ขอคำตอบค่ะ If you believe ถ้าคุณเชื่อ No need to worry ไม่ต้องกังวล คุณกำลังได้รับการเปลี่ยนแปลง แค่คุณเชื่อ ชาวราศีมีน คุณพร้อมแล้ว you are ready คุณพร้อม ที่จะตามความฝันของคุณ ขอให้เชื่อในพลังงานของ The World อิสรภาพ เชื่อในพลังงานของจักรวาล หรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ ความจริงกำลังจะปรากฏ สิ่งที่คุณตัดสินใจอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น เด็ดเดี่ยวและเด็ดขาดในตัวเอง และคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ